ว่าซั่นเว้ากันอยู่
จังหวะ
แฮ่งกอดเข้ากันแน่น
เอิ้น เพิ่นเตี้ยมาเบิ่งก็มาเบิ่งนำกัน มันคือบ่แตกจากกันวะ
อื
ครับ
มค่ะสวัสดีค่ะ
เขย่าจั่งใดก็บ่ออกอัน06น่ะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตสวัสดีพี่นุชกับแม่ตาวเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ตาว เจนุชนะครับเนาะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่
สวัสดีค่
มื้อนั้นบ่ได้
ะ
ะ
ครับ
มางานแต่ง
ค่ะ
มาบ่ทันอยู่
โอ้โทรไป 3-4เทื่อโอ้เพิ่นสั่งเฮาหยังเฮาเพิ่นคือบ่รับโทรศัพท์เฮาว่านะเว้า
มาบ่ทันเนอะ
สงสัยโทรไปผิดเบอร์
กัน
บ่มีเสียงโทรเดี๋ยวสงสัยผิดเบอร์เดี๋ยวจดเบอร์ให้
ไม่มีครับ
หันตัวอยู่
ใหม่
ครับ
อันนั้นทางตึ๊ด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 ไม่มีสัญญาณตอบรับพะนะ
ติ
โอ
ว่า
แสดงว่าอัน หลายซิมเนาะบ่แม่นไปถือซิมที่ดึงออกพอดีซ่อมเบิ่ง
น่าจะใช่นะครับ
อ่า
มันหลายซิม อันเป็นจั่งใดก็ค่ะอัน06อัน
ค่ะ
อันเพิ่นเฮ็ดอันน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์ข้างบน
อืม ค่ะ
มันเป็นเลขสองคู่ข้างบน06ข้างล่าง0ข้างล่างก็50มันเป็นขันจั่งซี้ค่ะ
อืม
คือ
เขียน
ค่ะ
ว่าให้พระนั่งสันเขาอยู่นั่นนะ
ขันค่ะ
อืม
อันมันออกขันของพระอันนี้ขันนี่เป็นขันสู่ขวัญ
อืม อืม
มันคือกันมันเป็นสองขัน
ครับ โอ
มันคือกัน
ค่ะ
ครับ
06เลย
06
ป๊าด
แล้วก็ 50ค่ะ
ได้บ่ค่ะพี่นนท์
ก็จั่งว่าสิเขียนไว้สิซื้อก็ยังเพิ่นบ่ให้ซื้ออยู่เนี่ยทั้งเบิดพันกว่าบาทเขียนไว้น่ะ
ติ ให้บอกอย่างเดียว
ไปเก็บเห็ด มื้อเห็ดออกเนาะแม่เนาะไปเก็บเห็ดอันซุมเช้าบัดนี้คันข้อยเข้าไปในป่าแล้วคันบ่เข้าไปเก็บเห็ดเขารู้แผนพะนะว่า
อืม อืม อืม
ห้ามโทรศัพท์ซื้อเด้อว่าตัวนี้200ตัวนี้100พะนะ เขียนไว้เลขเอาเขียน
ห้ามกันไว้
<laughs> เพิ่นอ้อย
เลขนี่ล่ะ
อ๋อครับ
บ่ค่อยซื้อบัดเลขออกอีหลีคันว่าซั้นก็สิได้6-7หมื่นอยู่
เพิ่นได้สั่งไว้ว่าบ่ให้
ครับผม
เพิ่นสั่ง
ซื้อเออ
คันสิซื้อทอมันคือสิโตก็ใหญ่แล้วคือสิบ่ดีแท้ มันคือเว้าบ่ฟังความกันแท้พวกแม่ป้าพ่อลุงก็อยู่หั้นเนาะ
ติ โอ้จ้ะ
ก็เลยมาซื้อบัดนี้พอแต่ซื้อพอแต่เลขออก 16
หมาขี่รถติ
พ่อลุงแม่ป้าหมาขี่รถซั้นแหล้วแม่ป้าพ่อลุงว่า
<laughs> ติ บัดนี้ออกสามล้อใหม่นี่ก็เข้าสามโตเลยบ่ค่ะ
เขาสามตัว
เข้าอันออกแต่งวดแรกเลย
แต่งวดแรก 191พู้น
อืม
919 แล้วก็มา
ป๊าด
210โต๊ดเลยนะครับสาม
คุ้นขนาด
อิหยังเกาะ 210บ่หั้นป๊า
ตัวโต๊ดเลยนะ มันออก 012นะ
บางหนึ่งหัน
ดเข้าสาม
ครับเนาะ
ก็ออกโตด
โตพี่น้อง
เออ
คันแม่นผู้ซื้อไอ้หกประตู
โคตรขนาด
เรียบร้อยเนาะได้หมดเลย
ครับ ครับผม
ค่ะ
บ่โตดบ่เต็งเอาหกประตูเลย
ครับ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะงวดนี้
ก็ฝันต่อมาเรื่อยๆแหม
ครับครับ
โอ
ฝัน
้
เราฝันดีมากทุกคืน
ฝันอันนั้น มื้อวานนี้พอไหวมาล่าสุดเนาะแม่เนาะฝันเนาะ
อืมพี่นุชฝันค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาพระมาให้พระองค์หนึ่งนอนอยู่ในหั้นล่ะพระมาให้แล้วบัดนี้คันยอพระมาให้เราเรารับเอาจั่งซี้ก็เป็นรูปพระอยู่บัดเอามาตั้งอยู่ในอั่นห้องน่ะเป็นทอืงเหลืองเต็มห้องเลยแหม
ค่ะ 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 อ ม ค่ะโอ
โอ้
ก็คือฝันจั่งซั้นนั่นเดะ
้ฝันดีแล้วค่ะฝัน
ครับฝันดีนะครับ
บัดนี้
ดี
แล้วเราสิ
ก็เลยอั่น
อืม
ตีว่าจั่งใดพะนะเว้ากันอยู่
ก็ฝันแล้วบัดนี้ผู้เพิ่นก็เลยพาไปอันนั้น ไปเบิ่งที่นี่ล่ะ
ครับ
ซื้อที่ละงูแล่นตัดหน้าอีก
อืม
ตัวใหญ่ว่าซั่น
มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ทางลงมาบ้านเราน่ะ
อยู่ไส เนี่ย
นั่นน่ะแล่นตัดหน้าคันน่ะ
ฮ้วยบ่แม่นเมียงูมา
จักแล้วแล่นตัดหน้า
คันหน้ารถเรานี่นะครับ
บ่แม่นเมียงูมาบ่
ค่ะ แล่นตัดหน้า
คันนี้ก็ตัดคือกัน
คันใดมอเตอร์ไซค์บ่ค่ะ
ล้อสามล้อ
คันนั้นก็ตัดคันนี้ก็ตัดตัด
ตัดทั้งสามคันนั่นแหละของน้องนุ่นก็ตัด
ของน้องนุ่นก็ตัด
อื
ของน้องนุ่น
ของน้อง
ม
ก็ตัดของอีแม่ตาวก็ตัด
หมายเลข
อื
ของน้องนุ่น2 หยัง207เลยเนาะ
ม
ของน้องนุ่น207แล้วก็มียายมาบอก ได้207มันตรงกันกับเลขอั่นกุญแจรถเลา
อืม
ครับ
จ้ะ
207
มียายมีย่าเฒ่ามาบอกของกะนุ่นเดะนี่
อ๋องวดนี้ใช่ไหมครับ
งวดนี้รถมันหัวก็ออกไอ้
อืม
207
แต่มันออกได้สองอาทิตย์แล้วเนาะ
ออกมื้อเราอันนั้นมื้อวันที่ 8ออกวันที่8
ออก รถคันนี้ออกใหม่เดะนี่
อื
ครับครับ
อืม
ม
คันที่เว้า207นี่
อืม
อืม
แล้วก็ย่าเฒ่าก็มาบอกว่าอีหล่าอย่าทุกข์อย่าจนให้เอาโลดเอาตัวนี้ว่าซั่น207มันซ้ำมันซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่มันก็ได้
อืม
โอ
อื้ ม
207นะครับเนาะ
เพราะว่ายังติดใจไอ้ความฝันว่ายายเอามาให้ย่าเอามาให้อยู่
ครับ
อื
เดะ
ม
เลาขี่รถออกไปแล้วเห็นกันนุ่นอวยเข้ามาเลาหักรถเข้ามาอีกเมื่อวาน
207 อืม
ครับ
น้องนุ่นบ่ได้ฝัน <chuckles>
นุ่นยังบ่ทันได้ฝันเลยอีพ่อว่าซั้น
อืม
เออใกล้มื้อเลขสิออกสิมาอีกว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม ค่ะแต่ว่าอั่นงวดนี้สิเป็นของเจนุชฝันเนาะ
อันก็ฝันนำกันน่ะกับแม่ตาวก็ฝันคือกันต่างคนต่างฝัน
ฝันไป
ที่เจนุชฝันว่าเห็นเด็กอะไรนะฮะที่ว่า
เห็นเด็ก
อ๋ออัน
อันนี้ฝันอีกมื้อหนึ่งบ่
พอแต่เลขออกแล้วเนาะฝันต่อมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ฝันว่าเด็กน้อยผู้หญิงมาหา3คน
ฝันต่อกัน
อื
ครับ
มาขอนอนนำอยู่นี่ก็เว้าให้เพิ่นฟังอยู่บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้สนใจปานใดบัดนี้ก็พอแต่ฝันว่าเด็กน้อยมันนอนนำ3คนแล้วบัดนี้มื้อรุ่นมาเพิ่นก็เลยพาขึ้นไปนอนเก็บเห็ดติแม่
ม อืม อืม
ครับ
ไปนอนเก็บเห็ดอยู่
โอ
อืม
ซุมเช้าก็ได้ไปฝันเห็นไปฝันอั่นฝันเห็นเด็กน้อยนี่แหละฝ
้
อืม
ครับ
ันเห็นเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
อันเพิ่นเอามาให้ผู้ชายอุ้มมาให้
อืม ค่ะ
บัดนี้เพิ่นฝันก็ฝันยามมื้อเช้าซ้ำฝัน6โมงเช้า
อืม
เพิ่นมาเอิ้นว่า คุณจะเอาไหมเด็กว่าซั่นเพิ่นเว้าไทยนั่น
อ
คืรับผม
โอ๊ยจะเอาไปทำไมขี้เกียจเลี้ยงว่าซั่นว่าผู้เอื้อยว่านั่นน่ะ
มค่ะ ค่ะ ค่ะเพิ่น
ครับ
บัดนี้
เลยว่า
ผมเอามาให้แล้วนะจะเอาหรือไม่เอาถ้าจะเอาก็เอื้อมมือออกมาพะนะมีแต่สิเอาให้เราอย่างเดียวก็เลยยื่นมือออกไปสิเพิ่นเลยโยนใส่เราใส่ตักเราเอื้อยก็เลยกอดเอา
อืม อื ม ได้
เด็กน้อยให้ค่อยซี้กีดีอยู่หั้น
โอ้ได้แล้ว
บัดนี้
น่ะ <laughs>
เอื้อยก็เลยมาฝันมานอนอีกมาฝันเห็นพระมื้อเพิ่นสิไปกรุงเทพนั่นแหละ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอาพระมาให้
อืม
โอ๊ยฝันเห็นฤาษีก่อนเนาะแม่เนาะ
ฉันเห็นฤาษี
อืม
ฝันเห็นฤาษีฝ
ก่อน
อืมั
นเห็นฤาษีอันนั้นนุ่งขาวถือขาวมาพะนั่งขัดสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
นั่งขัดสมาธิมาหาเอื้อยก่อนสิฝันเห็นพระเพิ่นเอาพระมาให้น่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อันนี้บัดนี้ก็เลยช่วงเอ้า อันนั้นฤาษีจั่งใดคือบ่นั่งโต๊ะ เพิ่นใส่ในนามเพิ่นว่าอาตมาพะนะ
อ
ก็ดูดีๆสิอาตมาทำยังไงมาพะนะเพิ่นขัดสมาธิลอยมา
ื ม โอ
ค้รับ
อันเป็นรูปปัดเครื่องพี่ล่ะเพิ่นมาควักขาเอื้อยบางนี่ล่ะ3เที่ยเอื้อยนอนอยู่น่ะควักขา3เที่ยบัดนี้
ค่ะ เออ
หอมาก็สิบ่ห้าหอหก
หนูจะมีโชคใหญ่อีกนะพะนะ
ป๊าด
บอกเอื้อยน่ะ
เลขบ่อยู่นำพี่นุชซะบ่งวดนี้
บ่ฮู้บัดนี้เอื้อยก็เลยบัดนี้ก็เลยมานอนอีกยามมื้อเช้านี้ฝันแต่ยามมื้อเช้านี้น่ะก็มาฝันเห็นพระนี่ล่ะฝันแล้วเพิ่นก็ไปกรุงเทพนี่ล่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
อันฝันเห็นพระว่ามีคนเอาพระมาให้ก็องค์ก็สูงส่ำนี้แหละ
อืม ค่ะ
บัดนี้เอื้อยก็เลยรับเอาจั่งซี้คันเอามาแล้วเอื้อยก็มาตั้งไว้หัวบ่นอน
อืม
บัดนี้มันเป็นทองเลยแหมเป็นทองเหลืองเต็มห้องเลย
เป็นทองเป็นแผ่น
โอ
หมายความว่าจั่งใด้น่ะ
เต็ม
ห้องนี้มีเลขที่บ่ค่ะ มีเลขที่ห้องบ่
บ่แต่เอื้อยมาตีเอาเลขอันที่ว่าผู้ชายอันมานั่งตักเอื้อยแหม 14แหมเพิ่น
อ๋อ
14
ตีให้เอื้อยแหม
14
1415
14 15 16แหมเพิ่นตีแหม
1415 1415 16นะครับเนาะ
นี่ล่ะเอื้อยก็เลยเพิ่นตีเลขตัวนี้ให้เอื้อยก็มาฝันได้เลขจั่งซี้แหล้ว
โอ
15
เพิ่นได้มาบอกเลขเอื้อยเดะ
้ ครับ
เพิ่นเอื้อยฝันซื่อๆเดะอยู่เนี่ย
16
ครับผม
อันนี้บัดนี้บัดแต่ว่าเอื้อยฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายนั่น
อืม อืม
พวกพ่อลุงแม่ป้าตี
อ
ครับ
นี่แหละ 14 15 16น่ะ
ืม
นี่ล่ะฝันได้จั่งซี้ล่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
จ้ะ
บ่แน่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่า
141
อาจสิได้โชคก็ได้
นั่นนี่ล่ะบาดนี้อันรถตู้โคมรถคันนี้เด้จังว่าพอไหวแล้วไปวนรถเบิ่งรถคันนี้อีกแล้ว
เออ อัน
อืม
จังว่าเพิ่นไปพ้อ 246นั่นล่ะ
มื้องูแล่นตัดหน้านั่นน่ะ
ครับ
งูแล่นตัดหน้ายามมื้อแลง
อืม ค่ะ
ยามมื้อเช้ามา
บ่ตัวน้อยเด้พี่งู
เอื้อยมาฝัน เอื้อยมาฝันว่ารถตู้น่ะเพิ่น
โอ้ตัวน้อย
อืม
ขับคนที่ขับรถตู้เพิ่นเป็นคนคือจั่งทำงานในโรงบาลนี่แหละ
ค่ะ
ใส่เสื้อพยาบาลกางเกงขายาวสีขาว
อืม
ขับรถตู้เข้ามามาจอดนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
รถคันนี้ก็จอดอยู่นี่อันนี้รถตู้เพิ่นจอดพอแต่เพิ่นจอดแล้วเพิ่นละเปิดประตูออกเพิ่นก็มายืนค้ำแอวเบิ่งปลาบัดนี้เพิ่นได้ยิ้มปุ้ยๆกับปลาเพิ่นก็ชมปลาเสยเพิ่นเอื้อยก็นั่งอยู่นี่บัดนี้รถตู้นี่จั่งใดจั่งแล่นเอาล้อสองล้อน่ะขึ้นโคมรถคันนี้เลยแหมเอ้า
อืม อืม อืม
ล้อสองล้อ
อืม
อา ขึ้นโค้งด้งโค้งด้งโค้งด้งเอ้าๆมันสิหักแล้วมันสิหักแล้วได้ฮ้อง
มือสอง
เออคันสามล้อคันนี้บ่คะ
ใส่รถได้ฮ้อง
คันนี้แหละ
จ้าคันสามล้อคันนี้น่ะ
โอ้ทะเบียนหยังเกาะค่ะสามล้อ
อันอีแม่ส่องเบิ่งดู210รึ012
มันออกมาแล้ว
นั่นออกกันแล้วแล้ววะแต่ว่า
210
ก็บ่แน่เดะเนาะ
บัดนี้แต่ว่าเพิ่นเตี้ยว่าเลขสิอยู่ในนี้
3210มีสามด้วยนะครับ
มีอยู่บ่
34 เนี่ยเอา
มีสามพร้อมบ่
มี 3210
มีสาม
อ้าว
สองล้อขึ้นไปอันนี้
อ่า
มันบอกให้ซื้อแต่26ได้เนาะ
อา
อยู่รถเฮา 26เด้อพะนะ
3210
บัดนี้อัน
26
จ้ะ
บัดนี้อันเลาไปเห็นงูอีกอะละเลาก็เลยบอกว่าเพิ่มเก้าใส่ว่าซั้นเลาว่า
อ๋อ
6กับ9 เป็นโรคตัวเดียว
926 เด้อว่าซั้นเลาว่า
926 อัน
926
จ้ะ
ก็มีเห็นแต่26กับ 19ครับอยู่นี่
น้าเตี้ยเลาว่า 926
จ้าเลาโทรขึ้นมาบอกอีกเมื่อวานพอไหวถามเลาเนาะ
จ้ะ
อืมเลาไปไสคะนี่
เก้า เลาไปอั่นกรุงเทพ
อื
เลาสิมามื้ออื่นนี่ล่ะ
ม ค่ะทะเบียนรถนี่คือตัดเอาสี่ตัว
แต่พัดออกมาออกตลอดเลยนะ
จ้า
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
พันคุณอีหลีเพิ่นว่ารถคันนี้
ถามหาแต่น้องโบเด้คนจอยข่อยก็บ่มาโทรไปก็บ่รับ
<laughs>
อือฮึ
เฮาว่าซั่น
โทรผิดเบอร์หั้นแหล้วมันบ่มีอั่นไผโทรเข้าเดี๋ยวสิให้เบอร์ใหม่
โอ้ ยว่าซั่นดอกว่าผูกแขนตักบาตรมื้อนั้น
สวยเนาะน้องโบสวยเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เด้อว่าสิ
เว้าก็ม่วนโอ้พยาบาลชมขนาดเลยน้อง
นี่เออ
อั่นมาฝันได้เก็บเห็ดอีก
65เด้อน้องโบ 65น่ะ
อ่า
65 อืม
ฝันดีตลอดเลย
6556 เออ
โอ้เมื่อคืนฝันว่าได้เก็บเห็ด
6556 อะเพราะว่าเก็บเห็ดแหมน้องโบ
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ค่ะเก็บเห็ด
จักแล้ว
เรียกว่ามันสิเข้าม่วนใดแล้ว
อืม
ฝันว่าได้เก็บเห็ดอีแม่ลูกฝันว่าได้เก็บเห็ดซั้นดอกเว้ากับอีแม่ว่าซั้น
อยู่ในนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ฝันดีดีน้องโอปอฝันดีอีหลี
ครับ
แต่พันอีกว่าซั่นมาหา
แต่ว่า
ค่ะโชคๆหมานๆเด้อค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านทางช่อง
วันที่ 28 ว่าสิเข้ามา
เพิ่นใจร้อนข้อยใจเย็นผมใจเย็นแหน่ว่าซั่น
เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ไปบ่ทันเพิ่นดอกว่าซั่นเพิ่นไปโลดไปตามเต่าว่าซั่นเงินอย่าได้เงิน
เดือนหน้านั่นล่ะ
ค่ะนี่เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะมื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
เอื้อยอันนั้น เลี้ยงพื้นผมอยู่น่ะ ย้านมันเข้าพรรษา
โอ้ เดี๋ยวเดือนหนึ่งเข้าพรรษา
นั่นล่ะก็คาเทื่อเขาถมบ่แล้วเนาะอยากให้เขาถม
เดือน 6 เดือน